นะครับเอาละครับนักกีฬาได้เข้าสู่สนามเส้นชัยว่าไงครับ เข้าที่ เข้าที่ ระวัง ไป สีไหน
ตอนนี้สีขาว
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วสีขาวมาแล้วสีเขียวกำลังจี้ขึ้นมาสีเขียวจะทันหรือเปล่าสีขาวเขียวและเหลืองแล้วก็แดงนะครับ
สีขาว ขาว นะครับเดี๋ยวเชิญนักกีฬาที่โพเดียมเลยครับวิ่งเสร็จมาแล้วครับ 50 เมตรหญิงครับสีขาวนำลู่เลยครับสีขาวนำลู่
ออกมาแล้ว สีเขียวจี้ขึ้นมาสีเขียว
สีเขียวจี้ขึ้นมา
สีเขียวแซงมาแล้วสีเขียวแซงมาแล้วสีเขียวเขียวขาวเหลืองและสีแดงมาเป็นลำดับสุดท้าย
เอาได้ไหม เขียวขาวเหลืองแดงครับเดี๋ยวเชิญรับเหรียญที่ผมพร้อมแล้วเข้าที่ ระวังพร้อมไหมครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้มีการสนับสนุน
ถ้าพร้อมแล้ว อย่าวิ่งตัดลูก
มาแล้ว
สีชาย
ออกมาแล้วสีขาวสีขาวนำขึ้นมา
สี สีขาวนำโล่เลยเอาขึ้น
ตามด้วยสีเหลืองสีเหลืองจี้มาขาวเหลืองเขียวและสีแดง
ขอเชิญผู้ช่วยกมลรัตน์นะครับที่โพเดียมมอบรางวัลครับ